สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูวิมลมาศศรีนาราง หรือว่าครูใหม่กันอีกครั้งนะคะ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่า จุดเดือดของสารบริสุทธิ์คงที่ ส่วนจุดเดือดของสารผสมไม่คงที่ แล้วจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์และสารผสมล่ะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นอย่างไร กิจกรรมในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบช่วงอุณหภูมิการหลอมเหลว และจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีน และกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนกันค่ะ แล้วนักเรียนรู้จักแนฟทาลีนและกรดเบนโซอิกกันหรือเปล่าคะ แนฟทาลีนมีลักษณะเป็นของแข็งหรือผลึกสีขาว มีกลิ่น ไม่ละลายน้ำ ระเหิดหรือเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นไอได้ที่อุณหภูมิห้อง เป็นสารที่นำไปใช้ทำลูกเหม็นเพื่อดับกลิ่นในห้องน้ำและตู้เสื้อผ้าได้ ส่วนกรดเบนโซอิกมีลักษณะเป็นผง ผลึกหรือเป็นเกล็ดสีขาว ใช้เป็นวัตถุกันเสียในอาหาร จึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมอาหารค่ะ ในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ช่วงการหลอมเหลวของแนฟทาลีน และสารผสมระหว่างกรดเบนโซอิกกับแนฟทาลีนกันค่ะ จากนั้นเราจะเปรียบเทียบช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลว และจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีน และกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนกันค่ะ ในกิจกรรมนี้นักเรียนคิดว่าเราใช้สารใดเป็นตัวแทนของสารบริสุทธิ์ และใช้สารใดเป็นตัวแทนของสารผสมคะ ครูให้เวลานักเรียนลองคิด 10 วินาทีนะคะ ในกิจกรรมนี้เราใช้แนฟทาลีนเป็นตัวแทนของสารบริสุทธิ์ และใช้กรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนเป็นตัวแทนของสารผสมนะคะ นักเรียนเข้าใจคำว่าช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวไหมคะ ช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวหมายความว่าอย่างไร ช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวคือช่วงอุณหภูมิที่สารเริ่มหลอมเหลวจนกระทั่งสารหลอมเหลวหมด เช่น สารชนิดหนึ่งเริ่มหลอมเหลวที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส และหลอมเหลวจนหมดที่อุณหภูมิ 80.5 องศาเซลเซียส ดังนั้นช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวของสารนี้ก็คือ 80 ถึง 80.5 องศาเซลเซียส นั่นเองค่ะ ตอนนี้นักเรียนคงพอรู้จักคำว่าช่วงอุณหภูมิการหลอมเหลวที่จะใช้ในกิจกรรมนี้กันแล้วนะคะ เพราะว่าในวันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์เกี่ยวกับช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวของแนฟทาลีนด้วยกันค่ะ นักเรียนลองดูในตารางนี้กันนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวของแนฟทาลีนในแต่ละครั้งไหมคะ ช่วงการหลอมเหลวของแนฟทาลีนทั้ง 3 ครั้งเป็นอย่างไร ลองหาผลต่างระหว่างอุณหภูมิเมื่อสารเริ่มหลอมเหลว จนกระทั่งหลอมเหลวจนหมดดูนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดเพื่อคิดหาคำตอบได้เลยนะคะ ถ้าคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วกดเล่นต่อได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ลองหาผลต่างระหว่างอุณหภูมิเมื่อแนฟทาลีนเริ่มหลอมเหลว จนกระทั่งหลอมเหลวจนหมดได้เท่าไหร่กันบ้างคะ เดี๋ยวเราลองมาดูผลต่างของอุณหภูมิในแต่ละครั้งกันเลยนะคะ ครั้งที่ 1 หาผลต่างของอุณหภูมิได้จาก 79.0 ลบด้วย 78.5 ได้เท่ากับ 0.5 องศาเซลเซียสนะคะ ครั้งที่ 2 หาผลต่างของอุณหภูมิได้จาก 78.5 ลบด้วย 78.0 เท่ากับ 0.5 องศาเซลเซียสนะคะ ครั้งที่ 3 ผลต่างของอุณหภูมิหาได้จาก 79.0 ลบด้วย 78.5 ได้เท่ากับ 0.5 องศาเซลเซียสนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าผลต่างระหว่างอุณหภูมิเมื่อแนฟทาลีนเริ่มหลอมเหลว จนกระทั่งแนฟทาลีนหลอมเหลวจนหมด มีค่าเท่ากับ 0.5 องศาเซลเซียสทั้ง 3 ครั้ง นักเรียนคิดว่าช่วงอุณหภูมิการหลอมเหลวของแนฟทาลีนเป็นอย่างไรคะ จะเห็นว่าช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวของแนฟทาลีนในแต่ละครั้ง มีช่วงอุณหภูมิหลอมเหลวที่แคบ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนเป็นเท่าไหร่ ในครั้งแรกครูจะสาธิตวิธีการหาจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนให้ดูก่อนนะคะ สำหรับจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนในตารางนะคะ ลองดูครั้งที่ 1 ก่อนค่ะ เราหาจุดหลอมเหลวได้จาก นำ 78.5 บวกด้วย 79.0 ก็คืออุณหภูมิตั้งแต่แนฟทาลีนเริ่มหลอมเหลวจนกระทั่งหลอมเหลวจนหมด แล้วหารด้วย 2 ได้เท่าไหร่คะ เมื่อคิดออกมาแล้วจะได้ 78.75 องศาเซลเซียสนะคะ สำหรับจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนในครั้งที่ 2 และ 3 ครูจะให้นักเรียนลองหาดูก่อนนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดเพื่อคิดนะคะ แล้วก็ได้คำตอบเสร็จแล้วก็กดเล่นต่อได้เลยค่ะ สำหรับจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนในครั้งที่ 2 นะคะ ก็จะหาได้จาก 78.0 ลบด้วย 78.5 ขอโทษทีค่ะ บวกนะคะ บวกด้วย 78.5 หารด้วย 2 จะได้เท่ากับ 78.25 นะคะ สำหรับจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนในครั้งที่ 3 หาได้จาก 78.5 บวกด้วย 79 แล้วหารด้วย 2 จะได้เท่ากับ 78.75 นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าถ้าเราพิจารณาจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนทั้ง 3 ครั้งเป็นยังไงคะ จะพบว่าจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนทั้ง 3 ครั้งมีค่าใกล้เคียงกันค่ะ คราวนี้เราลองมาวิเคราะห์ช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวของสารผสม ระหว่างกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนกันบ้างนะคะ โดยเป็นกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนที่มีอัตราส่วนต่างกันจากในตารางนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวของสารผสม ระหว่างกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนที่มีอัตราส่วนของสารต่างๆกันในตารางดูนะคะ ช่วงการหลอมเหลวของแนฟทาลีนในกรดเบนโซอิกทั้ง 3 ครั้งเป็นอย่างไรคะ ลองหาผลต่างระหว่างอุณหภูมิเมื่อสารเริ่มหลอมเหลว จนกระทั่งหลอมเหลวหมดดูนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดเพื่อคิดได้เลยนะคะ ถ้าคิดเสร็จแล้วกดเล่นต่อได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ลองหาผลต่างระหว่างอุณหภูมิ ตั้งแต่สารเริ่มหลอมเหลว จนกระทั่งหลอมเหลวหมดแล้วเป็นยังไงคะ ได้ค่าเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูผลต่างของอุณหภูมินะคะ มาเริ่มกันที่ครั้งที่ 1 เลย ครั้งที่ 1 จะเป็นอัตราส่วนของกรดเบนโซอิกกับแนฟทาลีน 0.1 ต่อ 2 นะคะ ผลต่างของอุณหภูมิเท่ากับ 76.5 ลบด้วย 73.0 เท่ากับ 3.5 องศาเซลเซียสนะคะ ครั้งที่ 2 อัตราส่วนของกรดเบนโซอิกต่อแนฟทาลีนเท่ากับ 0.2 ต่อ 2 ผลต่างของอุณหภูมิเท่ากับ 71.5 ลบด้วย 67.0 เท่ากับ 4.5 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนครั้งที่ 3 อัตราส่วนของกรดเบนโซอิกต่อแนฟทาลีนเป็น 0.4 ต่อ 2 ผลต่างของอุณหภูมิหาได้จาก 69.0 ลบด้วย 64.5 เท่ากับ 4.5 องศาเซลเซียสนะคะ นักเรียนคงเห็นแล้วนะคะว่าช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวของสารผสม ระหว่างกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนที่มีอัตราส่วนผสมของสารต่างกัน มีช่วงอุณหภูมิหลอมเหลวที่ค่อนข้างกว้างนะคะเมื่อเทียบกับแนฟทาลีน ทีนี้หลังจากเราดูช่วงการหลอมเหลวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่จุดหลอมเหลวกันบ้าง เดี๋ยวเราจะลองหาจุดหลอมเหลวของสารผสมระหว่างกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนที่มีอัตราส่วนของสารต่างกัน ทีนี้ครูว่านักเรียนคงพอหาจุดหลอมเหลวเป็นกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราหาจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนในตารางที่แล้วกันแล้วนะคะ เดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนลองหาจุดหลอมเหลวของทั้ง 3 ครั้งนะคะ ในตารางนี้เลย นักเรียนสามารถกดหยุดเพื่อคิดนะคะ แล้วก็พอคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเล่นต่อได้เลยค่ะ เรามาดูจุดหลอมเหลวของสารผสมนะคะ ในครั้งที่ 1 ก็คือว่ามีกรดเบนโซอิกกับแนฟทาลีนเนี่ย 0.1 ต่อ 2 เราหาจุดหลอมเหลวนะคะของครั้งที่ 1 ได้จาก 73.0 บวก 76.5 นะคะ แล้วหารด้วย 2 จะได้เท่ากับ 74.75 ครั้งที่ 2 นะคะ หาจุดหลอมเหลวได้จาก 67.0 บวก 71.5 และหารด้วย 2 นะคะ จะได้ 69.25 ครั้งที่ 3 นะคะ หาได้จาก 64.5 นะคะ บวกด้วย 69.0 แล้วหารด้วย 2 นะคะ จะได้ 66.75 จะเห็นว่าจุดหลอมเหลวของสารผสมระหว่างกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนที่มีอัตราส่วนของสารต่างกัน มีค่าไม่เท่ากันนะคะ จากกิจกรรมนะคะ เราจะพบว่าจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนทั้ง 3 ครั้งมีค่าใกล้เคียงกัน แนฟทาลีนนะคะ ซึ่งเป็นสารบริสุทธิ์เนี่ยไม่ได้หลอมเหลวจนหมดที่อุณหภูมิเดียวกันนะคะ แต่จะพบว่ามีช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวค่อนข้างแคบค่ะ ส่วนกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนมีช่วงอุณหภูมิหลอมเหลวที่ค่อนข้างกว้าง และจุดหลอมเหลวนะคะ ไม่คงที่ค่ะ ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของสารผสมนั้นๆด้วย สารแต่ละชนิดนะคะจะมีจุดหลอมเหลวแตกต่างกัน โดยสารบริสุทธิ์ประกอบไปด้วยสารเพียงชนิดเดียว ความร้อนที่ใช้เปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวเนี่ยมีค่าเท่ากัน จึงมีจุดหลอมเหลวคงที่ค่ะ ตัวอย่างเช่นแนฟทาลีนที่เป็นสารบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ ก็จะมีช่วงอุณหภูมิหลอมเหลวค่อนข้างแคบค่ะ โดยทั่วไปสารบริสุทธิ์เนี่ยอาจจะมีสิ่งเจือปนอยู่บ้าง จึงทำให้อุณหภูมิที่สารเริ่มหลอมเหลว และอุณหภูมิที่สารหลอมเหลวหมดไม่ใช่อุณหภูมิเดียวกัน ส่วนสารผสมนะคะมีจุดหลอมเหลวไม่คงที่ สังเกตได้จากจุดหลอมเหลวของกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนที่มีอัตราส่วนระหว่างกรดเบนโซอิกกับแนฟทาลีนที่แตกต่างกัน จะเห็นว่ามีจุดหลอมเหลวไม่เท่ากัน และมีช่วงอุณหภูมิการหลอมเหลวที่ค่อนข้างกว้าง เพราะแนฟทาลีนมีกรดเบนโซอิกเจือปนอยู่มาก นั่นก็คือช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวมีความสัมพันธ์กับความบริสุทธิ์ของสารนะคะ สารที่บริสุทธิ์จะมีช่วงอุณหภูมิหลอมเหลวที่ค่อนข้างแคบค่ะ ส่วนสารผสมจะมีช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวกว้างกว่าสารบริสุทธิ์ โดยทั่วไปนะคะ เมื่อเราให้ความร้อนกับของแข็ง ของแข็งจะไม่หลอมเหลวจนหมดที่อุณหภูมิเดียว แต่จะเริ่มหลอมเหลวที่อุณหภูมิหนึ่ง และหลอมเหลวหมดที่อีกอุณหภูมิหนึ่ง เราเรียกอุณหภูมิตั้งแต่สารเริ่มหลอมเหลวจนหลอมเหลวหมดว่าช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลว ซึ่งช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวนี้เองนะคะ สัมพันธ์กับความบริสุทธิ์ของสาร อย่างเช่นแนฟทาลีนซึ่งเป็นสารบริสุทธิ์ มีช่วงการหลอมเหลวที่แคบกว่า เมื่อเทียบกับสารผสมระหว่างกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนกับแนฟทาลีนเองค่ะ สารบริสุทธิ์ที่มีความบริสุทธิ์สูงมากๆ จะไม่มีช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลว โดยอุณหภูมิที่สารเริ่มหลอมเหลว และอุณหภูมิที่สารหลอมเหลวหมด จะเป็นอุณหภูมิเดียวกัน แต่โดยทั่วไปสารบริสุทธิ์เนี่ยอาจจะมีสิ่งเจือปนอยู่บ้างนะคะ จึงมีช่วงอุณหภูมิหลอมเหลวแคบ ส่วนสารผสมจะมีช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวกว้างกว่าสารบริสุทธิ์ค่ะ เมื่อหาค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิที่สารเริ่มหลอมเหลวนะคะ กับอุณหภูมิที่สารหลอมเหลวจนหมด จะได้จุดหลอมเหลวนะคะ หรือเราเรียกว่า melting point นะคะ ของสารนั้น สารแต่ละชนิดนะคะ จะมีจุดหลอมเหลวแตกต่างกัน สารบริสุทธิ์จะมีจุดหลอมเหลวคงที่ เพราะประกอบไปด้วยสารเพียงอย่างเดียว สังเกตได้จากจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีนในกิจกรรมนะคะ ส่วนสารผสมนะคะ มีจุดหลอมเหลวไม่คงที่ เพราะมีองค์ประกอบตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป สังเกตได้จากจุดหลอมเหลวของกรดเบนโซอิกในแนฟทาลีนที่มีอัตราส่วนระหว่างกรดเบนโซอิกกับแนฟทาลีนต่างกัน จะมีจุดหลอมเหลวไม่เท่ากันนะคะ นอกจากจุดเดือดและจุดหลอมเหลวของสารนะคะ จะขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของสารแล้ว ยังขึ้นกับความดันบรรยากาศด้วยนะคะ อย่างเช่นความดันบรรยากาศที่ระดับทะเลนะคะ เท่ากับ 1 บรรยากาศ หรือ 101.3 กิโลปาสคาลนะคะ น้ำบริสุทธิ์เนี่ยจะมีจุดเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส แต่เมื่อความดันบรรยากาศเพิ่มขึ้นหรือลดลง จุดเดือดของน้ำบริสุทธิ์ก็จะเปลี่ยนไป อย่างเช่นถ้านักเรียนไปต้มน้ำบนยอดดอยอินทนนท์นะคะ ซึ่งมีความดันบรรยากาศต่ำกว่า 1 บรรยากาศ จุดเดือดของน้ำที่นักเรียนต้มเนี่ยก็จะต่ำกว่า 100 องศาเซลเซียสนะคะ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันสักเล็กน้อยนะคะ นักเรียนว่าวันนี้เราเข้าใจสิ่งที่เรียนรู้กันไปว่ายังไงบ้าง ถ้าครูอยากทราบว่าเกลือที่นำมาทำน้ำเกลือให้กับผู้ป่วยเนี่ยนะคะ เป็นเกลือบริสุทธิ์หรือเปล่า หรือว่ามีสิ่งเจือปนอยู่ไหม ครูควรจะตรวจสอบยังไงดีคะ ครูให้เวลานักเรียนลองคิดสัก 10 วินาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนตอบว่าอะไรกันบ้างคะ ถ้าเราอยากตรวจสอบความบริสุทธิ์ของเกลือที่นำมาใช้ทำน้ำเกลือ วิธีก็คือเราสามารถนำเกลือนั้นนะคะ มาให้ความร้อนเพื่อหาจุดหลอมเหลว แล้วพิจารณาว่าเกลือดังกล่าวมีจุดหลอมเหลวคงที่หรือไม่ ถ้ามีจุดหลอมเหลวคงที่ หรือมีช่วงการหลอมเหลวที่แคบมากๆ แสดงว่าเกลือที่นำมาทำน้ำเกลือดังกล่าวเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะนักเรียน ครูมีสารอยู่ 2 ชนิดค่ะ สาร A มีช่วงอุณหภูมิหลอมเหลวอยู่ที่ 132.5 จนถึง 133 องศาเซลเซียส ส่วนสาร B มีช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวอยู่ที่ 130 ถึง 135 องศาเซลเซียส นักเรียนคิดว่าสารใดควรเป็นสารบริสุทธิ์ และสารใดควรเป็นสารผสม เพราะเหตุใดคะ ครูให้เวลานักเรียนลองคิด 10 วินาทีนะคะ เมื่อเราพิจารณาช่วงการหลอมเหลวนะคะ เราพอจะตอบได้ว่าสาร A เนี่ยซึ่งมีช่วงอุณหภูมิการหลอมเหลวที่แคบนะคะ น่าจะเป็นสารบริสุทธิ์ ส่วนสาร B มีช่วงอุณหภูมิหลอมเหลวประมาณ 5 องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าเป็นช่วงอุณหภูมิที่กว้างนะคะ สาร B น่าจะเป็นสารผสมค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของจุดเดือดและจุดหลอมเหลวนะคะ กันไปแล้วตั้งแต่ตอนที่แล้วจนถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะว่า จุดเดือดและจุดหลอมเหลวเนี่ยมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันหรือในระดับอุตสาหกรรมยังไงบ้างนะคะ ความรู้เรื่องจุดเดือดและจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์และสารผสม สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นการวิเคราะห์สารในอุตสาหกรรมเคมีต่างๆ เช่นในอุตสาหกรรมการผลิตยา มีการวิเคราะห์จุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์ เพื่อตรวจสอบความบริสุทธิ์ของสารตั้งต้นที่นำมาผลิตยาให้ตรงตามสูตรนะคะ นอกจากนี้การนำความรู้เรื่องความดันที่มีผลต่อจุดเดือดมาใช้ ยังสามารถนำไปใช้ในการผลิตหม้ออัดความดันที่ทำให้อาหารสุกเร็วขึ้น เนื่องจากหม้ออัดความดันมีฝาปิดที่สนิทนะคะ ดังนั้นไอน้ำที่เกิดขึ้นเมื่อน้ำเดือดจึงอัดอยู่ในหม้อ ทำให้ความดันอากาศในหม้อเพิ่มสูงขึ้น จุดเดือดของน้ำจึงสูงกว่าจุดเดือดปกติ และทำให้สามารถประกอบอาหารที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นได้ อาหารจึงสุกเร็วขึ้นค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงในช่วงท้ายของตอนนี้กันแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราลองมาทบทวนสรุปประเด็นสั้นๆกันนิดนึงนะคะสำหรับทั้งเรื่องจุดเดือดที่เรียนรู้กันตั้งแต่ในตอนที่แล้วเลยนะคะ จนถึงจุดหลอมเหลวที่เรียนรู้กันในตอนนี้ จุดเดือดนะคะเป็นอุณหภูมิที่ของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊ส ส่วนจุดหลอมเหลวเป็นอุณหภูมิที่ของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว สารบริสุทธิ์แต่ละชนิดนะคะ มีสมบัติบางประการที่เป็นค่าเฉพาะตัวอย่างเช่นจุดเดือดและจุดหลอมเหลว นักเรียนคงเห็นแล้วว่าจุดเดือดและจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์คงที่ แต่สารผสมมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวไม่คงที่ ขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็อัตราส่วนของสารที่ผสมอยู่ด้วยกัน นอกจากนี้จุดเดือดและจุดหลอมเหลวของสารจะเปลี่ยนแปลงไปขึ้นอยู่กับค่าความดันบรรยากาศด้วยนะคะ นอกจากสมบัติของสารอย่างจุดเดือดและจุดหลอมเหลวแล้ว ยังมีสมบัติอื่นๆของสารอีกหรือไม่ เรามาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ครูใหม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ